สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake ที ที อี Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับแน่วันนี้มาแบบเรียบๆเนียบๆนะฮะเนียบๆคืออะไร เนียบๆสิ ตัวนี้ครับเป็น Power Supply นะครับ จากทาง Thermaltake นะครับเขามาในรูปแบบเรียบหรู สีดำขาวนะครับ เดี๋ยว ดำขาวขาวดำหมดเลยนะ มีสีข้างหลังอย่างเดียว ตัวนี้ครับเป็น Power Supply ในซีรีส์ S Series นะครับ TR สอง เป็น Power Supply ที่จัดอยู่ในรุ่นที่ใช้งานแบบไม่ได้สูงมาก ไม่ได้เอาไป overclock ไม่ได้เอาไปแบบต่อกราฟิกการ์ดเยอะๆ อะไรมากมาย เพราะเจ้าตัวนี้ครับเขามีเพียงแค่ หกร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับ เป็นซีรีส์ที่เหมาะกับเครื่อง พี ซี เล็กๆ ใช้ตามบ้านทั่วๆไป ไม่ได้ทำอะไรมากประกอบเครื่องเซตอารมณ์นั้นนะครับ มันมีดียังไงล่ะ แน่นอนครับ มันมีเรื่องของการรับประกันนี่ สาม ปี warranty รองรับ Haswell นะครับ อี อาร์ พี เนี่ยตัวนี้เป็นในเรื่องของการกระบวนการผลิตนะครับ และเรื่องของการที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะสีเขียวอะอ่าอนุรักษ์อะรักโลกอารมณ์นั้นนะครับ ไม่ก่อให้เกิดการแบบมลพิษต่างๆนะครับ ไปถึงนู่นเลย รองรับ แปดสิบ plus ด้วยนะครับแปลว่ามีในเรื่องของการรองรับระบบการจ่ายไฟที่มีคุณภาพประหยัดพลังงานนะฮะนี่ฮะข้างล่างก็เป็นชื่อซีรีส์ TR ทู S หกร้อย นะครับ หกร้อย หกร้อย วัตต์นะฮะด้านข้างก็เป็นรูปของตัว power อยู่ ด้านหลังครับ ในเรื่องของอันนี้แล้วกัน เริ่มจากสเปคในการจ่ายไฟนะครับ มีการจ่ายไฟเนี่ย สามจุดสาม โวลต์นะครับ บวก สามจุดสาม โวลต์กับบวก ห้า โวลต์ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง แอมป์กับ สิบเจ็ด แอมป์ จ่ายไฟรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า วัตต์นะ สิบสอง โวลต์นะครับ สี่สิบสอง แอมป์ ห้าร้อยสี่ วัตต์นะครับ อันนี้ลบ สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ อยู่ที่ หก วัตต์ บวก ห้า โวลต์ standby นะครับ สองจุดห้า แอมป์ สิบสองจุดห้า วัตต์ ก็รวมๆทั้งหมด หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของหนัก <laughs> ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ connector นะครับ หัว connector ก็มี ยี่สิบบวกสี่ pin สี่บวกสี่ pin นะครับ SATA ตรงนี้ให้มา ห้า ชุดนะครับ Molex ให้มา สี่ ชุด แล้วก็ตัว floppy นะครับ สี่ pin ให้มา หนึ่ง เส้น หนึ่ง ชุด หนึ่ง หัวนั่นแหละ แล้วก็ หกบวกสอง ตัวนี้เชื่อมต่อ พี ซี ไอ Express นะครับ ก็ให้มา สอง ชุด ก็แน่นอนก็เหมาะกับพวก การต่อการ์ดจอตัวเดียวอารมณ์นั้น ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของกราฟนะครับ การโหลดของเขา จะอยู่สูงสุดนะครับ เปอร์เซ็นต์ได้มากที่สุดใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ประมาณนี้ เรามาดูข้างในกันดีกว่า ต้องบอกว่า มันไม่ได้เหมือน พวก power supply ที่สามารถถอดสายได้ เปลี่ยนอันนู่นอันนี้ได้นะครับ อันนั้นก็จะมีฟีเจอร์เยอะแยะมากมาย อันนี้ครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็ให้มา เอ ซี นะครับ สาย เอ ซี ต่อไฟบ้านเข้ากับ power ให้มาด้วย น็อตสำหรับ ยึด power supply อีกหนึ่งชุด ข้างในห่อมาอย่างดี ฮึบ นี่ฮะ ถ้ามันไม่ใช่ตัวที่ถอดสายได้ มันก็จะมาทั้งยวงอย่างนี้ เดี๋ยวเราเก็บนี่ก่อน อ่า มาดูดีไซน์ของเขาก่อน พัดลมครับ จะมีตะแกรงอยู่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ในการดูดลมเข้าปรับเป่าออกด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็เป็นตะแกรงนะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อไฟ เอ ซี สาย เอ ซี นั่นเอง แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ด้านข้างครับ ก็มีโลโก้ Thermaltake นะฮะ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ มาโทนขาวดำเลยเนาะ สวยดีนะ สวยไปอีกแบบ มาทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ครับ ในเรื่องของ label เขานะฮะ บอกโค้ดต่างๆ ก็บอกหมดแล้ว ในเรื่องของการจ่ายไฟ ก็มีชื่อรุ่นบอกเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ มันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมาก เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ ก็เอามาพรีวิวให้ดูกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสายกันต่อ ตัวของสายครับ มาเป็นสายถักทั้งหมด แข็งๆเลยนะฮะ อ่ะ แข็งแรงเลยให้ดู แต่จริงๆใช้จริงไม่มีใครมากระตุกอย่างนี้หรอก เป็นสายถักทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มดูทีละส่วน เอาเส้นใหญ่สุด นี่ ยี่สิบบวกสี่พิน ออกมาสิลูกนะ ยี่สิบสี่บวกสี่พินครับ หนึ่งเส้น ออกมาข้างหลัง อันนี้เป็นสาย เชื่อมต่อ ซี พี ยู ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ สี่บวกสี่ ถ้าใครใช้แปดก็ประกบเข้าหากัน แต่อันนี้มันแยกกันได้นี่ ต่อมา ไฟเลี้ยง พี ซี ไอ อี นะครับ มาแบบว่า หกบวกสอง สองชุด ต่อมาอย่ามาปนดิ อย่ามาปนดิ เออ ต่อมาครับ อ่ะ ชุดโมเล็กก่อน นี่โมเล็กให้มาสอง สอง สองอัน สองหัว เส้นนี้นะ กับอีกหัวเป็นซาต้า ปึ๊บ ไป เส้นนี้ครับก็จะมี SATA มาให้หนึ่งหัวอยู่นี้ แล้วก็ Molex สองหัว แล้วเป็นไฟต่อ floppy disk อีกหนึ่งหัว และเส้นสุดท้าย SATA มาสองชุดนะครับ แล้วก็ Molex หนึ่งชุด โอเคครับ ในเรื่องของดีไซน์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น power ขนาดเล็กๆนะครับ ใช้แบบ ไม่ได้ต่อไฟอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ใช้กับเครื่องที่เน้นการทำงานนะครับ เน้นการทำ พวกพิมพ์งานต่างๆนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นเครื่องเล่นเกมเล็กๆ ที่ไม่ได้ใช้กราฟิกการ์ดอะไรที่กินไฟมากๆ หรือว่าฮาร์ดดิสก์เยอะๆนะครับ หกร้อย วัตต์ก็ถือว่าพอนะฮะ เพราะว่ากราฟิกการ์ดสมัยนี้ก็กินไฟน้อยๆนะฮะ ก็เป็น power อีกหนึ่งตัวครับ ราคาที่ไม่สูงมาก แล้วก็ชื่อชั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันดีกว่า power ที่ กองขายตามร้านทั่วไปแน่นอนนะครับ กับ Thermaltake TR2 Series นะครับ S Series ขนาด หกร้อย วัตต์นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถติดตามชมบทความคอลัมน์นะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ทีวี ดอท คอม นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของพวกเราด้วยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น ครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ